กันอย่างนี้ทุกนาทีฉันมีความหมาย
เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับแขกรับเชิญเนี่ยบอกแล้วว่าสร้างเพลงฮิตมากมายเป็นวงที่โอ้ร้องเพลงประกอบละครทางช่องสามนี่ก็เยอะมาก
ค่ะ เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงละคร
ใช่ครับพบกับเขาดีกว่าครับ sixty Miles
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครเป็นใครกันบ้างแนะนำตัวให้พวกเราชาวโลกได้รู้จักกันหน่อยครับ
ครับผมผมฟลุกร้องนำครับ
ครับผม
ครับผมดมมือเบสครับ
คุณดม
ค่ะ
ครับผม
คุณดมอะไรครับ
ชื่อดมเฉยๆครับชื่อดมครับ
ดมเบสอ๋อดมเบสนะครับคุณดมเบสครับ
ด้านนู้นค่ะ
อ่าเบิ้มครับเล่นกีตาร์ครับ
คุณเบิ้มกีตาร์
พี่เบิ้มครับ
ครับ พีทเล่นคีย์บอร์ด
ครับคุณพีท
สวัสดีครับบีมมือกลองครับ
คุณบีมค่ะ
เมื่อกี้น้องเซนก็สงสัยว่า sixty Mile นี่ทำไมต้องชื่อวง sixty Mile ครับ
ก็มันเป็นหลักกิโลของวิวัฒนาการทางดนตรีของสไตล์พวกเราครับ เป็นสไตล์ดิสโก้ครับผม
เขียนนะ
อ่ามันก็เราเราก็จะ
อันนี้คือแบบจริงๆ
พัฒนามามาเรื่อยๆมีมีมีแบบเล่นๆนะครับ
อันนี้คือแบบจริง
แบบเล่นๆคือ
แบบเล่นคืออะไรแบบ
เล่นๆเล่นๆ
อะไรคะ
เล่นคืออะไร
ก็คือเราพูดมาเฉยๆเลยครับว่า sixty mile เพราะว่าก่อนหน้านี้
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราชื่อวง Jive เพราะว่าเราเป็นคนเชียงใหม่ฮะ
ครับ
ๆมันคล้องกับภาษา
ค่ะ
มันมันจะไปคล้องกับภาษาเหนือ
เหนือ ใจ
ที่แปลว่าใจคล้ายๆกับ
โดน
ใจการใช้งานอะไรแบบ
อ่า
โดนใช้
เราเราก็จะโดนหลอกไปไปใช้ไปเล่นฟรีตลอดใช่ใช่คล้ายๆ
อ๋อใช้ อ๋อ
เล่นงานบุญเยอะอะไรครับ
เมื่อก่อนนี่เจ้าพ่องานฟรี
ใช่เจ้าของงานฟรีเราก็เลยเอ๊ะเปลี่ยนชื่อวงดีกว่า
ครับผม
ให้มันดูแบบดูมีอะไรหน่อย
มีอะไรเลยล่ะครับคราวนี้ sixty Mile นะครับดำเนินกิจการวงมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
โหกี่ปีแล้ววะ
กิจการวงก็เจ็ดประมาณ
ตั้งแต่มสองครับ
โอ้ยนานมาก
มมสองนี่คือตั้งวงครับแล้วก็อยู่ในวงการประมาณหกปี
ครับ
หกปี
โอ้
คือเป็นเพื่อนกันหมดเลยทั้งห้าท่าน
ใช่จริงๆเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอนุบาลด้วยครับ
โตมาด้วยกัน
เรียนด้วยกันตั้งแต่
ไม่มีใครครบ
เนี่ยฮะ
นี่คือหนุ่มเหนือทุกคนว่าง่ายๆ
ใช่ครับ
หนุ่มเชียงใหม่นะเจ้า
ใช่ครับ เห็นบอกว่าเมื่อคราวที่แล้วที่มาเนี่ย
ครับ
มาแล้วมันมีเหตุการณ์วุ่นวายทุลักทุเลคุณเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัดทำไมกันฮะตอนนั้น
เพราะว่าตอนนั้นตัวผมเองไปอัดอัดอัดเพลงของวงอยู่ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เขามีเรื่องเล่าเช้านี้เพราะว่า
อ่า
ผมเป็นคนร้องเพลงละครของเรื่องไฟล้างไฟอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ ครับผม
ก็ตื่นตีสามรถตู้ทีมงานไปรับมาอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มมาออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้
ใช่ครับเพื่อเพื่อเพื่อมาออกรายการเก้าโมงแต่แต่ตื่นตีสาม
ขอบคุณในความทุ่มเทมากเลยค่ะ
เนี่ยคนดีถ้าเป็นผมเนี่ยเรียบร้อยมอบ
เยี่ยมมาก
<laughs>
ครับ
นะฮะพอพอมาถึงอัดรายการเสร็จก็ต้องกลับไปชลบุรีเพื่อจะไปอัดเพลงของวงต่อใช่ครับ
ไปอัดเพลงกันต่อ
ซึ่งเพลงนั้นก็คือเพลงนี้ที่จะมาร้องในวันนี้แหละ
คืน ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนี่คือซิงเกิลใหม่ของทางวงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ร้องแน่นอนแหละ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าผมอยากจะให้ย้อนไปเล่นเพลงที่พวกเราชื่นชอบกันมากๆเลยของ Sixty Mile ได้ไหมครับแบบประมวลเพลงฮิตให้เราฟังกันหน่อยสักตับหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับ มีมีมีเพลงฮิตหลายๆเพลงแล้วก็เราแอบแอบใส่เพลงละครเพลงช้าล่าสุดเข้าไปด้วยครับ
เอาครับผมงั้นจัดเลยไหมครับ
จัดเลย
เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับ
โอเค นี่คือหากฉันตายจากพวกเรา ซิกตี้ Miles ครับผม ฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพร้อมเธอ อีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาสถึงวันไหน หากวันหนึ่งฉันหลับไหล หากวันหนึ่งฉันต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจจะคืนย้อนมาได้ไหม หากฉันได้ อยากจะบอกว่ารัก อยากจะบอกให้รู้ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไปให้เธอจำคำคำนี้ เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ อยากจะบอกว่ารัก อยากจะบอกให้รู้ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธอ อีกต่อ ไปให้เธอจำคำคำนี้ เอาไว้ เอาไว้ ฉันรักเธอ อยากให้รู้ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อไปให้เธอจำคำคำนี้ เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ เธอเคยรักใครจริงหรือเปล่า เธอเคยมีหัวใจบ้างหรือเปล่า อยากให้ตัวเธอนั้นลองเปิดใจ ถึงแม้ว่าฉันจะดูว่างเปล่า แต่สิ่งที่ฉันทุ่มเทให้ไป มันคือความห่วงใยจากใจจริง ก็หัวใจ ไม่มีอะไรซื้อได้ ทุกการกระทำที่ทำไป เธอรู้ไหมเพราะอะไร เธอไม่ใช่เพราะรักคำเดียว เหตุผลข้อเดียวที่อยากทำเพื่อเธอ ยังไม่แค่สักสีในใจ ทั้งหมดนี้เพราะรักคำเดียว สั่งฉันให้ทำเพื่อเธอได้ทุกอย่างหากว่าเธอยิ้มได้ หากไม่ใช่เพราะรักคำเดียว เหตุผลข้อเดียวที่อยากทำเพื่อเธอ ยังไม่แค่สักสีในใจ ทั้งหมดนี้เพราะรักคำเดียว สั่งฉันให้ทำเพื่อเธอได้ทุกอย่างหากว่าเธอยิ้มได้ ต่อให้ตายฉันก็จะทำ แค่เธอยิ้มได้ ต่อให้ตายฉันก็จะทำ หากว่าฉันมี เวทมนต์จะสั่งให้ฟ้าฝนสั่งได้ทุกอย่าง จะสั่งให้คืนนี้สว่าง ไปด้วยหมู่ดาว หากว่าฉันมี เวทมนต์จะเสกรถยนต์ วิเศษ พาเธอขึ้นไปบนท้องฟ้าไกล ไปนั่งมองพระจันทร์ หยุดเวลาไว้ แค่ แค่มีฉันและเธอเคียงกันก็ฝันอะไรช่างมันแค่เพียงไม่อยากให้คืนนี้ผ่านพ้น ความจริงไม่มีทางใด ที่ทำให้เธอมาสนใจ ได้แค่บอกรักเธอในฝัน เพียงเท่านี้ และคงมีเพียงแค่เพียงมนต์รักที่ทำให้เธอเปลี่ยนหัวใจให้เธอมารักคนในฝัน ที่ความจริงนั้นไม่มีตัวตน เพราะความจริงไม่มีทางใด ที่ทำให้เธอมาสนใจ ได้แค่รักเธอในฝัน เพียงเท่านี้ และคงมีเพียงแค่เพียงมนต์รัก ทำให้เธอเปลี่ยนหัวใจให้เธอมารักคนในฝัน ที่ความจริงนั้นไม่มีตัวตน จากวานแห่งความอ้างว้างที่มันเคว้งคว้างหัวใจ จากวานที่ไม่มีใคร ไม่มีแม้เสียงหัวใจ และฉันเงียบเหงา ไม่มีแม้เงา จึงมีก็เพียงในความมืดของดาว แต่พอมีเธอเข้ามาในใจ เปลี่ยนแปลงหัวใจที่ว่างเปล่า ที่เคยเงียบเหงา ก็มีเรื่องราวระยิบระยับพรางพรายด้วยแสงดาว โอ้ เธอนั้นเป็นหนึ่งลมหายใจ จะคอยดูแลและห่วงใย เป็นเพราะเธอผู้เดี เท่านั้น ที่ทำให้ความเงียบงันมันหายไป จะเกิดอะไร จะร้ายทำไม แต่แค่เธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เธอและฉันพบเธอไม่ได้ฝันไป จะนานเพียงใดผ่านพ้นอะไรให้เราเธอคู่กันไปอย่างนั้นลบเลือนความมืดมนให้หายไป โอ้ แทนความเงียบงันในหัวใจ ด้วยรักของเรา
งดงามโอ้สี่เพลงประกอบด้วยเพลงอะไรบ้างครับพี่ฟลุ๊คครับ
ขอบคุณครับ ก็มีหากฉันตายครับ
ครับผม
แล้วก็เพลงละครเรื่องล่าสุด
ครับ
ครับ
ชื่อเพลงหัวใจ
ชื่อเพลงว่าหัวใจซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้
อันนี้คือจากละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ
เพียงชายคนนี้ครับ
ค่ะ
ผม
แล้วก็
แล้วก็มีเวทมนต์
เวทมนต์
เวทมนต์แล้วก็จักรวาลเพลงล่าสุดนี้
จักรวาลครับ
มีช็อตเองนิดหน่อย <laughs> พูดถึงเพลงใหม่กันบ้างดีกว่า เว้นจากการทำซิงเกิลของวงเนี่ยไปนานแค่ไหนครับ
ครับ ประมาณสองปีได้ครับ
โอ้แต่เหมือนก็ไม่ได้หายไปไหนเลยนะ ก็ยังมีเพลงให้เราฟังตลอด
ใช่เพราะว่าเพราะว่าระหว่างนั้นผมได้มีโอกาสมาร้องเพลงละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็มีทัวร์เล่นทัวร์
ครับผม
มันก็เลยเหมือนยังอยู่ในกระแสแล้วก็ เพลงหากฉันตายก็มีหลายๆคน cover ครับ
ครับ
นะฮะ
น้องวีอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
cover ใช่น้องวี เราก็ไป cover เขามาอีกที
ออกไปทำทำกลับไปซ้ำอีกทีนึง
เขาเขาเขา cover เราแล้วเราเห็นว่าน้องเขาร้องเพราะดี
ครับ
ผมก็เลยไป cover เขาอีกที
อีกทีหนึ่ง
ใช่
สังคมนี่ฟอนเฟะไปหมดแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ฮะ
เดี๋ยวคนงงให้
เดี๋ยวคนงง
ของนี่มาต้นต้นตำรับนี่ของวง
อันนี้ original version
ครับ SIXTYMILES
ซิกตี้ไมล์นะครับ
ค่ะ
ต้นตำรับอยู่อยู่อยู่นี่ครับ
เอาเพลงใหม่ก่อนเลยเพลงใหม่
ครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
อ่าเป็นยังไงไปยังไงฮะ
ก็เพลงนี้จริงๆแล้วเราอยากจะพูดถึงว่ามันคือเอ่อรักครั้งแรก
ครับ
อ่าแต่ว่ามันอาจจะเชยไปครับ
คำว่ารักครั้งแรกอาจจะเชยไป
เราเราอ่าเราเราก็เลยนิยามสั้นๆว่ามันคือครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั่นแหละคือครั้ง
อ่า
ครับผมผมผมคิดว่าหลายๆคนคงมีประสบการณ์รักครั้งแรกเกิดขึ้น
แรกค่ะ
ครับผม
แล้วมันอาจจะสวยงามหรือว่าอาจจะ
อ่าฮะ
ไม่ไม่มีอะไร
ครั้งแรกก็อาจจะบาดเจ็บได้สำหรับความรัก
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็มันจะคล้ายๆกับเนื้อเพลงครับที่บอกว่าเราอาจจะเสียดายที่เราไม่เคย
รักกัน
เออทุย
ช่วยช่วยด้วย
เราเราอาจจะเสียดายที่เราไม่ได้คบกันต่อ
อ๋ออาจจะจบลงไป
อ่าแต่เราก็แต่เราก็ไม่เคยเสียใจที่เราเคยรักกัน
อ
อ่า
ื ม
เพลงเศร้า
มันมันเศร้าไหมเป็นเพลงเศร้า
มันมันมันเป็นเพลง
แต่ว่าอยู่เกือบเกือบเศร้ามันคิดถึงครับ
คิดถึงมากกว่า
อ่า
มันมันคิดถึงเมื่อสมัยเรามีรักครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
โอเคมิวสิกวิดีโอมีให้ชมไหมครับ
มีแล้วครับมีแล้วครับนี่ครับ
เป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงครับ
ก็คล้ายๆกับเนื้อเพลงเลยครับที่ว่าพระเอกเขาบังเอิญไปฟังเพลงเก่าๆสมัยที่เขายังเรียนมัธยมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
และเพลงเก่าเพลงนั้นก็คือเพลงหากฉันตายของพวกเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อก็วนๆอยู่ตรงนี้
อ่าวนไปอยู่ตรงเนี้ยขายของกันเอง
อ่านี่นี่
ใช่ฮะ
สวยหล่อนะ เอ็มวีน่าชมเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปหาชมเต็มๆนะครับ
สวยหล่อสวยหล่อครับ ใช่ครับ
พร้อมโชว์ให้พวกเราฟังไหมครับ
พร้อมโชว์ครับ
ครั้งแรก
ครับผมครั้งแรก
ลุยเลยไหมครับ
ลุยเลยฮะ
เชิญครับ
ครับ
แอบมองตอนที่เธอไม่รู้ตัว แอบรักรักไม่มีเงื่อนไข ใด วันนั้นยังงดงามเหมือนในนิทาน วันนี้ผ่านมาแล้วก็นานเท่าไรไม่รู้ เพลงก็ยังเพราะเหมือนเดิม ฟังกี่ครั้งก็ยังจดจำได้ทุกทุกทุกทำนองแค่เสียดายที่ไม่มีแล้วแววตาคุณนั้น บอกรักกันเหมือนดังความฝันที่ไกลแสนไกลความจริง แต่ไม่เคยจะลบเลือนจากหัวใจ เวลา เปลี่ยนให้เราเติบโต เข้าใจ รักใครไม่ง่ายเลย วันนั้นยังงดงามเหมือนในนิทาน วันนี้ผ่านมาแล้วก็นานเท่าไรไม่รู้ เพลงก็ยังเพราะเหมือนเดิม แค่เสียดายที่ไม่มีแล้วแววตาคู่นั้น บอกรักกันเหมือนดังความฝันที่ไกลแสนไกลความจริง แค่เสียดายที่ในวันนี้ ไม่มีเธอแล้ว มีเรื่องราวที่ผ่านมานั้นมันยังสวยงามทุกอย่างแต่ไม่เคยจะลบเลือนจากหัวใจ โอ้ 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 เสียดายที่ไม่มีแล้วแววตาคู่นั้น บอกรักกันเหมือนดังความฝันที่ไกลแสนไกลความจริง เสียดายที่ในวันนี้ ไม่มีเธอแล้ว ที่เรื่องราวที่ผ่านมานั้นมันยังสวยงามทุกอย่างและไม่เคยจะลบเลือนจากหัวใจ Oh, no, no, no. Yeah. ไม่เคยจะลบเลือนไม่เคยจะลบเลือนแต่ไม่เคยจะลบเลือนจากหัวใจ
ครั้งแรกนะครับจาก
ขอบคุณครับ
Sixty Mile ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับโหผมนี่คิดถึงบรรยากาศตอนที่ ไปยืนอยู่ในงานแต่งงานแฟนสมัยเด็กๆแล้วแบบโอ้ย
งานแฟนสมัยเด็กๆนี่คือยังไงครับ
แฟนตอนสมัยเด็กๆเขาแต่งงานเราก็ไปยืนอยู่ในงานเขาด้วยแล้วก็แบบ
อ๋อ เราก็เห็นภาพเก่า
โอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยภาพเก่าๆมันอาจจะจบไปแล้วแต่มันก็งดงามเสมอ
ๆครับผมครับผม
อารมณ์ประมาณนั้น
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับตอนนี้ก็มี เอ็ม วี ให้ชมแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดอะไรกันยังไงบ้างครับ Sixty Mile ฝากเลยคุณฟลุ๊ก
ดาวน์โหลดมีไหมฮะ
ก็จะมี
อ่านี่นี่นี่คนสาระคนสาระมีคุณดม
มีครับผมไอ ก็
ลุยเลยครับลุยเลย
จะจะจะมีตัวแบบว่าท่องมาแล้ว
โอเค
ค่ะ
ตัวท่องมาแล้ว
ดูเลยครับสามารถดาวน์โหลดเพลงครั้งแรกนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่
ครับ
iTunes แล้วก็ Quick Play นะครับผม แล้วก็สามารถฟังที่ Stream App แอปเอ่อ Streaming App นะครับผม
ใจเย็นพี่บ่าว
ก็พวกเราก็จะมี เอ็ม วี นะครับผมก็สามารถไปดูได้ที่ sixty Mile Channel นะครับผมเป็นใน
Channel
YouTube นะครับ
ไอ จี วง Facebook
อ่า Facebook แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอมสแลช
อ่า
ซิกตี้ไมล์ นะครับผม
นี่คุณไปรับตำแหน่งนี้คุณเหนื่อยสุดเลยนะคุณโดม
เหนื่อยครับ เพื่อนโยนมาให้ตลอด
รู้ไหมเนี่ย ดึงเบสคุณก็เหนื่อยลำพังดึงเบสคุณก็เหนื่อยอยู่แล้ว
เล่นเล่นไปนี่ไม่ได้คิดคอร์ดนะฮะ
ไอ้
ครับคิดเรื่องสคริปต์
คิดแต่แบบท่อง Facebook ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็ครับ
ท่องมาเดือนกว่านะครับผม
ครับผม
แล้ว
ได้ได้เท่านี้แหละฮะ
ได้แค่นี้นะครับ
เมื่อกี้นี่ทางทีมงานเราให้ฝากทักนิดนึงว่าวง Sixty Mile เนี่ย
ครับ
ทำไมต้องยืนเป็น
เคลื่อนที่ตลอดเวลา
เคลื่อนที่ตลอดเวลาครับ
เคลื่อนที่ตลอดเวลา
อ๋อเป็นเพนกวิน
เคยเคย
เนี่ยตอนที่พูดก็เคลื่อนที่กันด้วยนะคะ
เคยจับสังเกตตัวเองไหมฮะว่าเวลาเวลายืนพูดกับผมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนิ่งไหมฮะขนาดกล้องถ่ายมันยังยังยังต้องมีแบบ
อ๋อ
อ๋
อ๋อเพราะนี่คือภาพ
เสียง movement
อ
เคลื่อนไหว
อะไรอย่างงี้ใช่ครับ
จริงๆคือความตั้งใจ
อ่ะพี่น้องไบร์ทลองทำตามเขาไปด้วยแล้วก็สัมภาษณ์เขา
ตั้งใจครับ
อ่าเราก็พูดไปอย่าง
ไปนะ
ต้องมี
นี้
โอเค
เคลื่อนไหว
Facebook Twitter ยังไงต่อนะคะเป็นอย่างนี้
อือหือ
ก็มี ไอ จี วงครับผม
ไอจีครับว่าไปเลยครับ
ค่ะ
sixty Mile Band นะครับผม
อื มอือหืออืม
เลขหกสิบ Miles Band
เดี๋ยวคุณผู้ชมเวียนหัวค่ะ
เอาโทษครับ
ที่สำคัญก็อย่าลืมติดตามผลงานพวกเรา sixty Mile นะครับผมขอฝากเพลงครั้งแรกนะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยเขาปรบมือให้โดมหน่อยได้ไหมเขาเขาเป็นเป็นกุญแจทองคำของวงเลยนะวันนี้ นะครับเดี๋ยวมีเพลงละครอีกด้วยแต่ว่าเอาเอาไว้วาระหน้าแล้วกันนะเป็นละครเรื่องอะไรครับคร่าวๆไปก่อน
วาระหน้าครับ เรื่องเรื่องใหม่ครับกำลังจะ on air ในเร็วๆ
อ่าเพราะละครจะ on อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่าเรื่องชื่อเรื่องอะไรนะฮะ
คงกระพันนารี
คงกระพันนารี
อ๋อ
ใช่ครับ
แนวนี้ก็ไปทำให้เขาได้ด้วย
ผมก็นะฮะเขาส่งเพลงมาแล้วก็เขาอยากได้แบบร้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรร็อกผู้ดีเขาบอกงี้
ครับผม
อืม
อ่า นะฮะ
ร็อกผู้ดี
ผม ผมก็เลยงงครับว่าร็อกผู้ดีนี่คือยังไงฮะ
ร็อกผู้ดีผมเริ่มไม่เข้าใจคุณแล้วล่ะตอนนี้นะอ่ะส่งท้าย SIXTYMILES ครับกับคุณผู้ชมหน่อยฮะฝากเพลงใหม่ฝากติดตามผล
ค่ะ
ครับผมก็ฝากเพลงใหม่นะครับเพลงครั้งแรกนะครับที่พวกเราอาจจะห่างหายไปประมาณสองปีนะครับผมวันนี้พวกเรากลับมาแล้วนะครับ
งานวงเลยครับเชิญครับ
แล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีผลงาน ซิกตี้ไมล์ ด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็มีเพลงละครที่กำลังจะ on air แล้วนะครับ นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ทุกท่านค่
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ะ และทั้งหมดคือเรื่องเล่าเช้านี้ประจำวันนี้นะคุณผู้ชมลากันไปตรงนี้พบกันวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แค่เสียดายที่ไม่มีแล้วแววตาคู่นั้น บอกรักกันเหมือนดังความฝันที่ไกลแสนไกลความจริง แค่เสียดายที่